สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องทุกทุกท่านค่ะ ค่ะเจอกันในคลิปนี้เนาะอ่ะมีแนวทางมาฝากมาตอนนะคะ กับทางช่องภูผาชาแนลค่ะ มือนี้นะคะเป็นแนวทางตัวเลขนะคะ เลขประมูลแม่นๆนะคะ เลขวิ่งเด้อนะคะ ประมูลแม่นๆนะคะ รอบที่แล้วฟันวิ่งบนเม็ดเดียวคือหกนะคะ ฟันวิ่งล่างเม็ดเดียวคือเก้านะคะ เอาแนวทางน่าติดตามมากๆ กับแนวทางสายประมูลเฮานะคะ เลขวิ่งแม่นๆเนาะอ่ะขอแสดงความยินดีนำผู้ที่ติดตามเลขวิ่งผู้ที่มักเลขวิ่งกันแล้วกันนะคะอ่ะรอบที่แล้วผู้เจ้าของแนวทางเพิ่นก็ได้หมานได้เฮกันหลายนะคะเนาะอ่ะสำหรับวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ แนวทางสิเป็นตัวใดสิถูกใจคุณพ่อคุณแม่บ่รอไปติดตามรับชมนำกันได้เลยค่ะ จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
ฮัลโหล ค่ะพ่อ
คือว่าก็เปิดดีอืม
อันเปิดคลิปแล้วพ่อแต่ว่ามันเป็นเสียงอันบ่ได้ยินพ่อเว้าหั้นนะก็เลยว่าฮือแม่นหยังซั่นดอก <laughs>
อืม
ค่ะ หัวตาฮอดห้องพ่อไปส่งงานหัวตามา
อืม
เอฟ ซี มื้อนี้พาติดตามแนวทางเลขประมูลสายผู้กอง เพราะว่าระหว่างที่ชบากำลังนั่งรถกลับห้องนะคะ คุณพ่อว่าได้มาแล้วเด้อว่าซั่นของสายผู้กองนะคะชบาก็มาฮอดห้องก็ฟ้าวตั้งกล้องเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ เพื่อติดตามเลขวิ่งให้ เอฟ ซี เนาะเลขวิ่งเพิ่นนี่ชบาบอกแล้วว่า อ่าชุดสองตัวเพิ่นนี่ก็มีเข้ามีหลุด แต่ว่าการันตีฟันได้แน่นอนก็จะเป็นเลขวิ่งเนาะพ่อเนาะ
แมน
ค่ะ
คือเพิ่นเน้นเลขวิ่งอย่างเดียวเสียงรถนักเรียนมันผ่านไปแล้วล่ะ
เสียงรถบ่พ่อ อ่ะ มีเสียงรถนำแน่เด้อ เอฟ ซี อย่าว่าเด้อค่ะเด้อขอโทษขออภัยมันมีเสียงรบกวนก็ได้
มันอยู่ไกลทาง
ค่ะ บ้านพ่ออยู่ติดทางค่ะ เอฟ ซี ภาษีผู้ใดบ่เห็นก็คือฉบาได้เขียนวันที่ไว้เรียบร้อยเด้อว่าลงวันที่เท่าใดนะคะ แต่ละคลิปต่อไปฉบาสิเขียนไว้จั่งซี้อ่าให้ เอฟ ซี สิว่าบางคนหาคลิปบ่เห็นนู่นนี่นั่นก็สร้างนะคะ หาบ่เห็นก็คือฉบาแนะนำให้ทุกคนน่ะกดเข้าในช่องแล้วก็ไปเลื่อนเบิ่งมันสิได้เห็นนะคะอาจสิว่าฉบาบ่ได้ลงภาสิว่านะคะฉบาเขียนวันที่ไว้ชัดเจนลงวันที่เท่าใดนะคะบ่แม่นหยังดอกเพราะว่ามันมีประเด็นหลายโพดอันแม่นหลังออกนี่ฉบาก็เลยเขียนไว้หั้นนะคะผู้ใดว่าแม่นหลังออกฉบานำไปหยิกฮอดเรือนเด้อสิบอกให้เด้อบาดเด้อ
แอดมินโอกโหดไล่ได้ที
เออ อันอยู่ในอยู่ในโหมดอันน่ารักฟุ้งฟิ้งมาโดนแล้วเด้พ่อบานสิอยู่ในโหมดโหดร้ายให้
เออ
เอฟ ซี เนี่ยจักหน่อยผู้ใดว่าบ่เห็นฉบาลงคลิปเลยแม่นลางออกฉบานำหยิกฮอดเฮียนเด้อบาดนี้ <laughs>
อืม
อ่าแนวทางเนาะพ่อเป็นจั่งใดพ่อผู้เจ้าของแนวทางเพิ่นนั่นหมานหลายปานใดผู้กอง
โอ้โอ้มือคืนหลังไอ้เลขออกได้คืนสองคืนนั่นแหละคืนที่สองนั่นแหละเออโอ้ยคุยกันบ่แม่นสิตกฮอดเที่ยงคืนเพิ่นสิวางบ่ได้ก็อย่าวางอย่าวางดีใจหลายให้คุยให้เว้าแน่ว่าซั่นว่า
จ้า จ้า อืมค่ะพ่อ
เพิ่นได้ห้าหกล้าน
ป๊าดได้ห้าหกล้าน
อืมได้หกล้านพอดียังไอ้บนก็สามล้านล่างก็สอสามล้านเพิ่นได้
อืม เลขเลขวิ่งเด้อ เอฟ ซี เพิ่นวิ่งบางคนสิว่าอุ๊ยคือขี้โม้แท้บ่คือสิได้หลาย เอฟ ซี ค่ะเพิ่นมีทุนนะคะอย่าลืมว่าเพิ่นเคยได้งวดนั้นได้ฮอดสิบล้านนะคะ เอฟ ซี สิว่าอุ๊ยขี้ตั๋วบ่ เอฟ ซี ต้องติดตามเลขวิ่งเพิ่นแม่นอีหลี
บ่มีการตัวบ่มีการตัวเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
ค่ะแต่ว่า เอฟซีผู้ที่
ซื่อสัตย์ยุติธรรมเป็นไปวนกินนั่นแหละอืม
ค่ะแต่ว่า เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นเคยติดตามประจำน่ะติดตามมาโดนแล้วน่ะอ่าเพิ่นก็สิรู้อยู่ดอกเนาะพ่อเนาะ
พอเพิ่นอืมอันเพิ่นก็เป็นเครือญาติเดียวกันนี่ล่ะเกิดได้ใหญ่มาพร้อมกันนี่ล่ะเพิ่นแต่ว่าเพิ่นไปเป็นผู้เรียนสูงเพิ่นได้เป็นไอ้นายทหาร
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ่าสายผู้กอง
เพิ่นก็อยู่ในข้าราชการมันก็เว้าหลายบ่ได้เนาะ
อืมแม่นอยู่ค่ะพ่อบ่ต้องสอต้องถามดอก เอฟ ซี ว่าเอามาแต่ใดแบบใดเนาะอ่าเพราะว่าช่วงช่วงหนึ่งที่ว่าแนวทางเพิ่นเข้าต่อกันห้าหกงวดน่ะ
อืม แม่น
เอฟ ซี เข้าฮอดชุดสองโตบัดนี้มันเกิดเกิดว่าดังเนาะหลายๆเพจหลายๆนี่เพจปลอมอ่าช่องปลอมนะมาดึงคลิปฉบาไปลงหลายมันเฮ็ดให้เป็นกระแสดังบัดนี้เลขเพิ่นก็มาหลุดเนาะพ่อเนาะ
เป็น อืมเป็นกระแสดังแล้วเพิ่นสิเดือดร้อนเพิ่นเลยให้ผิดๆพลาดๆมานะ
ค่ะ
พอช่วงนั้นเพิ่นก็หยุดเลยเพิ่นก็บ่ได้วิ่งได้หยังเพิ่นก็ปล่อยมาแบบผิดๆอืม
ค่ะ ก็ได้มันหลุดไปสองงวดเราก็ได้พักนะคะ เอฟ ซี บัดนี้ก็กลับมาเข้าสองงวดแล้วงวดที่ผ่านมาวันที่วันที่สิบหกสิงหาเพิ่นก็ได้วิ่งแปดเนาะพ่อเนาะ
แม่นแปดบนแปดล่างเด้
ค่ะเพิ่นได้วิ่งแปดบนแปดล่างแล้วก็งวดหนึ่งกันยานี่เพิ่นก็วิ่งหกบนก็ได้หกวิ่งล่างเก้าเพิ่นก็ได้เก้านะคะบัดนี้รอบรอบใหม่นี่คืองวดวันที่สิบหกเนาะบัดพ่อเนาะ
แม่นแม่นสิบหก
เอาเขียนโลดได้บัดพ่อบนวิ่งโลดได้บัดนี้
อืม อ้าววิ่งเลยเนาะบัดนี้วิ่งบน
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดตัวเดียวอืม
รอบนี้ฟันเจ็ดตัวเดียว
อืมเอาเอาสองคู่คือเก่าบ่หาแค่มันได้คู่นำ
เอาค่ะคันเพิ่นให้มาเอาเลยค่ะพ่อเพราะว่า
อืม
เลขคู่ก็แล้วแต่ เอฟ ซี สิไปพิจารณาเอาแต่ที่แน่ๆเลขวิ่งเพิ่นนี่เพิ่นฟันเจ็ดฉบาก็ได้ย้ำอยู่แล้วว่าเลขชุดสองตัวของเพิ่นนี่มันมีเข้ามีหลุดแต่ว่าที่แน่ๆชัดเจนมั่นใจของเพิ่นนี่แต่ละรอบคือเพิ่นคือเป็นเลขวิ่งเนาะพ่อเนาะ
อืม เออ เลขวิ่งอย่างเดียวที่เพิ่นมั่นใจที่สุด
ค่ะ
เออเอาวันนี้ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะพ่อ
เจ็ดหก
เจ็ดหกค่ะพ่อ
อันละอ่าบัดนี้วิ่งล่าง
ล่างค่ะพ่อ
สามตัวเดียว
วิ่งล่าง สามตัวเดียว
อืมจับคู่สามสอง
จับคู่ สามสอง
แมนชุดเดียว
ตัวเดียวเลยล่าง
ชุดเลขล่างตัวเดียว
โอ้เอาเลขล่างเพิ่นให้ตัวเดียว ถ้า เอฟ ซี บ่มักสามสองนำเพิ่นก็ เอฟ ซี ก็ไปหาใส่เลขเจ้าของ เอาสามไปใส่เลขเจ้าของเด้อนะคะ อ่า นะคะสำหรับบนก็คือเพิ่นฟันเจ็ดนะคะ ทุกอย่างนะคะก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อทุกคนนะคะ ให้ใส่ดุลพินิจในการรับชมเอาแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่า ทุกคนมักก็ซื้อนะคะบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อบ่ได้บังคับผู้ใดนะคะเนาะ
บ่มาบ่มากับปล่อยผ่านไปขันยามมันขึ้นมันก็คักบ่ถือก็มันสิ <laughs> มันสิปัญหาเดือดร้อนมาฮอด
ค่ะ แม่นค่ะ
<laughs> มาฮอดเจ้าของเลขเพิ่น
ค่ะ มื้อนี้วันที่มื้อนี้วันที่สามเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่น
วันที่สามเดือนเก้า อ้าว วันที่สามเอาแบตฉบากับสิเบิดพ่อแบตฉบานะคะบ่แม่นหยังที่มื้อนี้ก็บ่ได้เอาสายชาร์จไปนำมานะค่ะบัดนี้มาฮอดห้องก็ชาร์จอีกเครื่องหนึงอยู่ อ่ะแคปหน้าจอไว้แนวทางของเพิ่น รอบนี้ อ่าเชื่อบ่าว่าเพิ่นสิจัดหนักอยู่เด้เพราะว่ารอบที่แล้วเพิ่นก็ได้ตั้งหกล้านเนาะ เอฟ ซี บนสามล้านล่างสามล้าน นะคะอ่ะแนวทางเลขวิ่งแม่นๆ
จาก จาก อืม จากคนบ่มีหยังก็จนเพิ่นร่ำรวยแหละเนาะก็ได้มาแต่แนวเดียวนี่แหละ
อืม ค่ะ เพิ่นเพิ่นใจเนาะพ่อเนาะ
คนมักเล่นนี่หนี
อืมเพิ่น
อืมใจ
คนมักแล้วก็
คนกล้า คนกล้าได้กล้าเสียอืม
แม่นคนมักคนกล้าได้กล้าเสียคนกล้าลงทุนเนาะพ่อเนาะ
แม่น คนบ่มีลูกมีเต้าเนาะ
โอ้ติพ่อ
เอ้ยก็อยู่สองเฒ่าคือเขา
ค่ะ ก็เอา เอฟ ซี พิจารณาเบิ่ง บ่ต้องถามเด้อค่ะ ว่าสิมีโค้งสุดท้ายบ่เพราะว่าเพิ่นให้มา ชุดเดียวรอบเดียว ถ้าผู้ใดเห็นก็เอาไปได้เลยถ้า ถ้าคิดว่ามักตรงเลขเจ้าของนะคะ จัดได้เลย ถ้าบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่านนั่นล่ะเนาะ เพราะว่าแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกอย่างที่ทางช่องเฮานำเสนอก็เป็นเพียงแนวทาง อ่ะสุดท้ายนี้ ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีพ่อหลายๆ ฝากขอบบุญขอบคุณผู้กองเพิ่นนำเด้อพ่อเด้อ
ผม
เพิ่นเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ก็ได้ผู้ใดตามก็คือสิโชคสิหมานอยู่ดอกอ่าสำหรับผู้ที่มักวิ่ง เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี มักวิ่งก็หลายพ่อเอ้ยเพิ่นมักวิ่งก็หลายคักเดี๋ยวนี้
มันอันเด้หมู่นั้นมันมันเป็นคนละครึ่งหลายแล้วมันได้เซ็งเด้
แม่น แม่นแต่ชบาเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ค่อยเล่นเดะค่ะเลขจับคู่ยังคันเล่นก็ยังเล่นแต่เลขวิ่ง
อืม
เพราะว่ามันนายอั่นครึ่งราคาน่ะนะก็เลยบ่อยากเล่นมัน แล้วก็หันมาเล่นหวยลาวแหน่หั้นล่ะ อ่ะฝากต้อนกันไว้กราบขอบคุญขอบคุณอีพ่อหลายๆค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ